สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เธอมีไลน์คอมเมนต์แล้วคอมเมนต์มาว่าพี่บ่าวนี่นะเหมือนฉัน <laughs> ไอเรน
ของเล่น
ซื้อหวีมาให้พี่บ่าวหรือเปล่า
ใช่
ไหนลองหวีให้พี่บ่าวดูสิ ตายแล้วเธอพี่บ่าวเป็นที่รักแล้วน้องเบสต้องอดข้าวอดขนมเพื่อซื้อหวีมาให้พี่บ่าวเลยเหรอ <laughs> แล้วพี่บ่าวได้แรงไง <laughs> ฮะ พี่บ่าวขนหลุดมั่งไหม วีคนในพี่บ่าวเธอจะเน้นดูพี่บ่าวนี่จังเห็นอนาคตเลยกูข้าวพิษลังไหมวะพี่บ่าวนี่ทำ <laughs> รู้มันนี่เดินพ้นไปอีกลังรองลังราง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วขอบคุณครับพี่บ่าวนี่ขอบคุณครับน้อง น้องอุตส่าห์ซื้อมาฝากนะลูกเนาะ น้องเบสรักพี่บ่าวใช่ไหมลูก
ใช่นังไงเนยต้องชูหวีมาให้
<laughs> เธอแหละหน้าพี่บ่าวนี่นี่กูข้าวปิดลังไหมวะ <laughs> ทำเพื่อทีนี้ร่วมตัวไปแล้ว นี่แหละวิถีเป็นไอ วิธีแมวที่รัก น้องเบสเอาก่อนลูกไอพี่บ่าวก่อนเธอ
ทำไม
อ้าวก็พี่บ่าวเป็นสุดที่รักใช่ไหม แล้วก็น้องเบสด้วยใช่ไหม
ใช่
อ้าวจุ๊บ รักนะครับ พี่บ่าวหึงสาหึงสาจุ๊บพี่บ่าวกันถี จุ๊บดีๆแต่พี่บ่าวหยำหน้านั่นพี่บ่าวไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้พี่บ่าวเริ่มมีลืมกำพืชตัวเองแล้วพี่บ่าวหยำมาสักทีสองทีแล้ว <laughs> เด็กก้อนหนังเหน่งน้ำใจก็ยีทำพันปรือไอ้ไรก็ได้เธออะไรก็ได้ก็ไอ้รับเลี้ยงนะ แต่พี่บ่าวก็ยังน่ารักนะเธอ นี่เหตุถ้ามันไม่ทำให้ปุ๋ยเหลี่ยมจังเธอ
ก่อนหน้านี้มันทำ
ก็มันอืดนี่ไอ้ลูกชาวบ้านนี่ มีคนทักมาถามหลายคนแหละว่าแมวเข้าไม้ว่าลุดมาว่าลูกชาวบ้าน บอกตรงนี้เลยนะเธอ มันมาอยู่กับเราแค่ปีแล้วอะ ถึงมาเอารอบเราก็คงไม่ให้แล้วแหละ <laughs> ตัดใจไม่ได้เลยแต่มันก็คือไม่คืนแล้ว <laughs> ก็มันมาอยู่เป็นปีแล้วว่ามันกินของเราไปตั้งแต่ไรแล้วอะเธอ ใช่ไหมเธอก็ต้องแบบ ฉันเลี้ยงแล้วอะฉันก็ไม่คืนละ <laughs> ก็ปีบ้าเป็นทีรักขนาดนี้อีแม่ให้อีปล่อยได้ใช่ไหมเธอ เบดบ่าวนี่เขาพัวนะ
มามา
จ้า
น้องเนขอไปเล่นบ้านพี่บงบอลได้ไหม
ไม่ได้ครับไปเอาการบ้านมาทำก่อนไปเด็กๆทุกคนต้องมีหน้าที่ของตัวเอง
น้องเนอยากขับรถเล่นน่ะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่อนุญาตครับ
น้องเน ทำไม
ก็เรามีหน้าที่ของตัวเอง
น้องเนอยากขับรถเล่น
ก็ขับได้บ้านเราก็กว้างขวางไปขับสิแต่อย่าออกไปข้างนอก
ข้างนอก
หืม
ข้างนอก
ถ้าน้องเบสดื้อมากๆหม่ามีจะรักพี่บ่าวนี่ให้มากนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
โอเคนั้นไม่ดื้อนะหม่ามีจะได้รักน้องเบสด้วย เธอเขาว่าฉันหน้าเหมือนพี่บ่าว <laughs> ดูสิเหมือนไหม <laughs> อะไรอ่ะเธอกอดอิดกอดอุ้ยมันจีปลือ